เฮ้ยโอ้โหถ้ากระสุนไม่หมดนะทำเมื่อกี้คล้ายๆเลยคล้ายๆเลยคล้ายคลึง <laughs> โบ สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาพูดถึงประเด็นของ RileyCS นะครับที่ถกไปประเด็นว่าเขายิงอย่างนั้นได้ยังไงเนาะคือผมไม่สามารถตัดสินได้นะว่าเขาแฮกหรือไม่แฮก แต่ผมรู้ในสิ่งที่เขาทำว่าเขาเรียกว่าอะไรเนาะเขาเรียกว่า one frame flick คือช่วงนี้ผมก็ติดการดู one frame flick ผมอยากรู้จริงๆว่ามันทำได้จริงไหมอะไรเงี้ยผมก็เลยไปหาข้อมูลมาอะไรมาเนาะว่าทำยังไง ก็ขั้นแรกเลยนะครับให้ทุกคนทำอย่างนี้อย่างแรกนะครับถ้าใครใช้ Logitech นะครับก็ให้เปิดแอปขึ้นมาเนาะไปที่เมาส์นะครับอันนี้แล้วจะมี polling rate ตรงนี้นะครับปรับ polling rate ให้เป็น 125 นะครับนี่คือหลักการที่เขาทำกันนะที่เขาสอนกันใน YouTube นะฝรั่งเนาะผมก็แปลได้ไม่หมดหรอกแต่ก็เข้าใจประมาณนี้เนาะต่อไปนะครับวิธีการทำคืออย่างนี้ครับทุกคน คือการยกเมาส์อย่างนี้เนี่ยให้เซนเซอร์มันหลุดให้เซนเซอร์มันหลุดจากแผ่นรองเมาส์เนาะมันก็จะกลายเป็นแบบนี้เว้ยเนี่ยทุกคนพอเซนเซอร์มันหลุดออกจากเมาส์ใช่ไหมมันจะแบบเวลาสะบัดไปเนี่ยเห็นปะ เห็นปะคือผมอ่ะก็ยังฝึกอยู่นะผมไม่ได้บอกว่าผมทำได้นะแต่ผมรู้ว่ามันคืออะไรวิธีการทำมันประมาณนี้เว้ยวิธีการยิงให้เป๊ะๆอ่ะผมก็ทำไม่ได้หรอกเห็นปะ คือมันค่อนข้างยากนะทุกคน ที่จะทำให้ได้เป๊ะๆมันต้องการฝึกฝนเนาะ ก็อันนี้ก็เท่าที่ผมรู้นะคือทำอย่างนี้ คือการแบบเนี่ย สะบัดสะบัดอย่างเงี้ย เนี่ยอันนี้คือเรียกว่า one frame flick เนาะคือเนี่ยเห็นปะ คือถ้าใครดูคลิปเก่าๆผมก็จะมีแบบพยายามลองทำดูบ้างเนาะอย่างอะไรอย่างเงี้ย แต่มันทำยากเนาะทุกคนส่วนว่าทำไมถึงยิงศัตรูที่อยู่หลังข้างหลังได้แบบในกำแพงอย่างเงี้ยคือในเกมแนวนี้มันมี minimap เนาะคือถ้าเป็นผู้เล่น Call of Duty แบบชั้นสูงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะดู map แล้วเขาก็จะยิงเวลาเขายิงอยู่ข้างหน้าใช่ไหมเขาก็จะดู map แล้วเขาก็หันไปยิงอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมก็ไม่ได้เล่นอย่างนั้นนะ <laughs> ไม่ค่อยได้ดู map เหมือนกันแต่ว่าทุกคนวิธีการทำนะ เนี่ยมันจะเป็นประมาณเนี้ยแต่ถามว่าผมยิงได้แม่นไหมไม่นะ เนี่ย คือมันก็ต้องใช้การฝึกฝนนะทุกคนกว่าจะทำได้อย่างนั้นนะ ก็เดี๋ยวเราไปเล่นให้ดูสักตาสองตาเนาะแต่ว่าไม่รับประกันเราจะยิงโดนเนาะก็ทำให้ดูว่ามันทำประมาณนี้แหละ one frame flick อะ ไปคนตาแรกก็พูดไปก่อนนะว่าไม่ได้รับประกันนะครับว่าจะทำได้เนาะ โอ้ย อ๋อ อาจจะทำได้ไม่เหมือนเขาทุกคนมันก็ต้องฝึกฝนนะเนาะนี่ก็วันแรกอ่ะมันประมาณนี้แหละ โอ้โหเพื่อนบางอ่ะ ไม่ยิงทิ้งก็จะเกิดเรื่อยๆอ่ะ โอ้ยลากไม่ไปนะเนี้ย <laughs> โอ้ย ถ้าฟิกได้แม่นๆน่ะอาจจะได้หมดนะเมื่อกี้ โหเดี๋ยวดูดิดูดิ มันทำได้นะทุกคนแต่มันฟิกยากนะมันต้องแบบชินกับเซนส์ตัวเองมากๆอ่ะ โห ช้าไปหน่อยนะมันขึ้นสงบช้านี่ นี่หันมาพอดีนะทุกคนไม่ได้เห็นนะ <laughs> ไม่ได้แฮกนะเมื่อกี้ไม่ได้เห็นนะคือมัน ลองตวัดดูมันก็ตวัดเจอจริงๆ <laughs> สักกัน โอ้ย <laughs> ยิงไกลๆไม่โดนได้ไงวะ เมื่อกี้ผมถึงว่าผมยิงตายแล้วผมเลยสะบัด แล้วเป็นการสะบัดหาอะไรอย่างเงี้ยสะบัดหาไปเรื่อยๆ ผมไม่ได้ออกมาปกป้องเขานะทุกคนแต่แค่แบบบางทีมันมีคนที่ทำได้จริงๆอ่ะเราก็ไม่อยากตัดสินใครอ่ะ นอนอยู่อ่ะ สุดท้ายแล้วอ่ะคนที่รู้จริงๆคือผู้พัฒนาเว้ย เพราะว่าผู้พัฒนาเขามีโปรแกรมตรวจอยู่ปะ มันต้องมีวิธีการแฮกอะไรแบบนี้อยู่แล้ว
Strategic beacon ready to deploy. Artillery barrage ready.
เฮ้ยมันมี 60นัดไม่ใช่กระสุนผมอะทำไมหมดไปเลยวะ โอ้โห เนี่ยทุกคนตอบสนองเร็วๆเมื่อกี้ผมว่าหันทันแต่ผมมาหันไม่ทัน แล้วก็ครั้งแรกทุกคนท่องไว้นี่คือครั้งแรกของผมเหมือนกัน
Thanks.
โอ้โห คือผมเป็นแนวชอบ tracking มากกว่าเนาะไม่ได้สายนี้เท่าไหร่แต่ก็ พอมีประเด็นมาก็ขอเกาะดราม่าหน่อยนะ ช่องเรากำลังเติบโต นี่เมื่อกี้ยิงสุ่มดูนะทุกคน โอ้โห ผมว่ายิงมันเร็วแล้วนะ ไม่ได้ยินเสียง เมื่อกี้ได้ยินเสียงแล้วทุกคนว่า <laughs> คือของผมมันจะไม่ได้เร็วแบบริวเลเนาะเพราะว่า อย่างที่บอกว่ามัน บางคนมันเล่นมันฝึกมานานแล้วอะผมเห็นผู้เล่น Call of Duty หลายคนอะยิงแบบนั้นได้นะ one frame อะ เฮ้ยที่เกิดใครอะ โอ้โหนะ แต่คนหมดอะพี่ มันเห็นหางตาก็เลยฟิกไปนะทุกคนเมื่อกี้
Smoke screen incoming.
เอ้ย มันก็มีผมก็ยกบ้างไปยกบ้างนะบางทีมัน ไม่ชินอะเนาะ โหยส่วนเรื่อง recoil ผมว่ามันเป็นเรื่องของความชินกับปืนนั้นเนาะ
The enemy is attacking objective Charlie 2. We successfully defended the key objective.
เฮ้ยใครอะ โดนโดนหมดอะ
Rob them of their
เฮ้ยใครอะ อ้า <laughs> โบ
Be advised, enemy troops are attacking objective Delta 2.
โอ้ยโหได้ยินเสียงฝาแล้วกระสุนหมดก่อน ไปแล้วเนาะ ผมอาจจะสะบัดยังไม่ได้แบบเขานะทุกคนมัน ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเนาะ กระสุนหมดแล้ว โอ้โห เฮ้ยโอ้โหถ้ากระสุนไม่หมดนะช็อตเมื่อกี้คล้ายๆเลยคล้ายๆเลยคล้ายคลึง
This
Guided missile ready.
กระสุนหมดอีกแล้ว
Strategic beacon deployed.
อ๋อ คือถ้าฝึกดีๆผมว่าทำได้พูดซ้ำหลายรอบมากเลยว่าถ้าฝึกดีๆอ่ะ
The enemy secured their objective.
โอเค
We've lost.
เออ
Retreat immediately.
ตอนนี้ก็จัดไป 65 ตัว ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้บ่าย 3 โมง มี Call of Duty ด้วย